ไปดึงมาบานเลยนั่นน่ะ อ๋อมีใช่ไหม ไปแล้วเช็ดเอาหน่อย ต้อยเข้าห้องน้ำก่อนแยกกันเลยไป
สวัสดีครับ ตอนนี้มาถึง วัดพระธาตุหมื่นหินแล้วนะครับ วันนี้เป็นวันที่ 7 มิถุนายน 2567 นะครับ ตอนนี้เป็นเวลา 8 โมงเช้านะครับ วันนี้เป็นวันฉลองตราตั้งพระธาตุหมื่นหิน และฉลองตราตั้งเจ้าวาดวัดพระธาตุหมื่นหินนะครับ ดูผู้คนครับ
ตู้อยู่ตรงสัญญาณเสาสัญญาณ
คนเยอะมากครับ ดูครับ มีอเมซอนนะฮะคาเฟ่อเมซอนเป็นอาหารพระราชทานนะครับ ตรงนี้นี่ครับเข้าคิวรอ เป็นกาแฟอเมซอนครับ เยอะมากครับ คนเยอะมากครับ เยอะมากครับ วันนี้เป็นวันที่ 7 นะครับ 7 มิถุนายน 2567 นะครับ เวลา 8 โมงเช้าครับ ดูครับสาธุชนเยอะมากครับกำลังทำพิธีบวงสรวงพระธาตุอยู่นะครับ ตอนนี้ คนเยอะมากครับนะคนเยอะจริงๆครับ
ถือหนังสติ๊กมาด้วย ใครไม่ฟังโดนหนังสติ๊กพระอาจารย์นะครับ ครับในช่วงนี้คณะสถานคุณครูของ
วันนี้คือ
ศาสตราจารย์ดร
บรรยากาศโดยรอบนะครับ
ตีกันตัง
เยอะมากครับ
นะครับ
สาธุชนเยอะมากนะครับ
หลังจาก
เป็นบริเวณเต็นท์งานพิธีครับ
ของพระ
เยอะมากครับ เยอะเยอะจริงๆครับ
เชิญที่
ญาติโยมสาธุชนเยอะจริงๆครับ
ครับ
รถกำลังหลั่งไหลเข้ามาครับรถเยอะมากครับผม นะครับ เยอะจริงๆครับ ที่ริม ถนนทางเข้ามาก็เยอะครับ รถติดขัดพอสมควรครับช่วงเวลานี้ มาตั้งแต่6 โมงเช้าแล้วครับผม อันนี้ให้ดูบรรยากาศครับ ผู้คนกำลังหลั่งไหลกันเข้ามาครับตอนนี้อยู่บริเวณหน้าวัดประตูทางเข้านะครับตอนนี้ อยู่บริเวณหน้าวัดประตูทางเข้าครับ เนี่ยครับ ดูบริเวณลานจอดรถครับ ช่วงตอนนี้ก็ยังพอมีที่ให้จอดอยู่นะครับ ยังพอมีที่ว่างๆให้จอดอยู่ครับ นะครับผม ยังมีพอมีที่นะฮะ สองฝั่งข้างถนนครับ ยังพอมีที่ว่างให้จอดอยู่นะครับที่จอดรถ ไม่ไกลจาก หน้าองค์พระธาตุนะครับ บริเวณถนนปลื้มบุญนะครับตัวนี้หลวงปู่ท่านให้ชื่อว่าถนนปลื้มบุญนะครับ คือเป็นญาติโยมช่วยกันสร้างนะครับ นี่ฮะ นี่ครับถนนเส้นนี้ ถนน มุ่งหน้าสู่ วัดพระธาตุหมื่นหินนะครับองค์พระธาตุอยู่ข้างหน้าครับ นี่ครับ คนเยอะมากครับวันนี้ ตอนนี้เป็นเวลา8 นาฬิกานะครับ ดูฮะ มีร้านค้าร้านขาย เยอะแยะครับ นี่ฮะ อยู่ฝั่งนี้ครับติดกับลานจอดรถ ร้านค้าร้านขาย เยอะแยะครับ นี่ครับ ดูครับลอตเตอรี่เสี่ยงโชคใครชอบเสี่ยงโชคครับ มีเยอะครับ
เฮือนแน่เบื้องเฮือนซอยคอยแน่ พี่ ชาวบ้านเนี่ยอันดูบ้านให้หน่อยเออเบิ้งเฮือนนะคอยแน่เด้อ กัลยาณมิตร
นี่ เยอะครับเยอะ ลอตเตอรี่นี่เยอะครับเยอะจัด พวกเหรียญพวกอะไรก็มีเยอะครับ วัตถุมงคล จะต้มขนม เยอะแยะครับ ไม่ต้องกลัวหิวครับ อันนี้คือบริเวณ ด้านนอกของวัดพระธาตุหมื่นหินนะครับอยู่ด้านหน้าเลย ตรงนี้ครับ บริเวณด้านหน้าเลยนะครับตอนนี้ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูบริเวณภายในกันครับ ภายในองค์ ภายในวัดพระธาตุหมื่นหินกัน เราเข้ามาบริเวณภายในแล้วนะครับตอนนี้ก็เป็นซุ้มอาหารพระราชทานนะครับนี่ครับ อาหารพระราชทานเป็นคาเฟ่อเมซอนนะครับมา นี่ครับ คนเข้าคิว เยอะมากครับ เป็นอาหารพระราชทานครับ เยอะครับเยอะ สาธุชนเยอะมากครับ นะครับ ดูบรรยากาศรอบๆครับ
เขามีเฮาไปแล้วบ่
ครับเรียบร้อยแล้ว
ตอนนี้เรารอหลวงปู่
จะได้ให้
มาอยู่นะครับ
จะได้ให้พร อากาศไม่ถ่ายเท
บริเวณตรงนี้ครับ
ขยับออก เว้นระยะห่าง
หลวงปู่ท่านจะเดิน ออกมาเพื่อที่จะ เข้าไปทำพิธี
ครับเตรียมรับพรนะครับเตรียมรับพรนั่งลงนะครับ เอาโทรศัพท์แน่นอนนะครับแคบมากนะครับ ถอยหลังออกมาก่อนนะครับ
บรรยากาศครับ บรรยากาศโดยรอบตอนนี้รอหลวงปู่กำลังจะออกมานะครับหลวงปู่ออกจะมาเพื่อ ทำพิธี คนเยอะมากครับ คนเยอะมากครับวันนี้ เยอะจริงๆครับ
อาจารย์ลิงชนะวุฒิอุโทครับพลขับครับ เชิญนะ
ตอนนี้หลวงปู่กำลังออกมาแล้วนะครับ หลวงปู่กำลังมาแล้วครับตอนนี้หลวงปู่มาแล้วครับผม นะครับ
มาแล้วก็นั่งนะ
พระเดชพระคุณหลวงปู่เจ้าคุณพระราชวชิรธรรมโสภณ หลวงปู่เจ้าคุณมหาจราสิริจันโท ได้ เมตตานุเคราะห์ศิษยานุศิษย์ทั้งหลาย ได้ประกอบพิธีฉลองสมณศักดิ์พระราชาคณะคณะ ในขณะที่หลวงปู่จะเดินทางเข้ามายังมณฑลพิธี เพื่อให้พุทธศาสนิกชนได้ถวายความเคารพกับพระเดชพระคุณหลวงปู่นั้น
หลวงปู่นั่งรถกอล์ฟมานะครับผม
ขอความอนุเคราะห์จากคณะศิษยานุศิษย์ทุกท่าน ได้งดการถวาย มุทิตาสักการะงดการถวายของทุกอย่าง นะครับในเบื้องต้นก่อน เพื่อเป็นการถวายเป็นอาจริยบูชาในเบื้องต้น จากนั้นเวลา 13 นาฬิกาโดยประมาณพระเดชพระคุณหลวงปู่ คณะศิษยานุศิษย์ทั้งหลายจะได้เปิดโอกาส ให้คณะศิษย์ทั้งหลายได้ร่วมมุทิตาสักการะ
หลวงปู่มาแล้วครับหลวงปู่มาแล้วครับ
ในเวลาดังกล่าวครับ
นะครับ
และขอความอนุเคราะห์นะครับคณะศิษย์ทั้งหลาย นะครับงดเดินตามรถนะครับ งดเดินตามรถของหลวงปู่ตลอดทั้ง แต่เสร็จสิ้นประกอบพิธีอัญชลีวันทาเพื่อเป็นการ
สาธุ
อาจริยบูชาบูชาคุณของหลวงปู่ในเบื้องต้นครับ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์เจ้าของรถนะครับอีซูซุ6กไก่น 8433กรุงเทพมหานคร เจ้าของทะเบียนรถนะครับ6กไก่น
คนเยอะมากครับเยอะจริงๆครับวันนี้
8433 กรุงเทพมหานคร ขอให้ท่านทั้งหลายได้เคลื่อนรถในขณะนี้ด้วยครับ
นี่ครับ
วัง
คนเยอะมากครับวันนี้บรรยากาศ
อุปถัมภ์วัดพระธาตุ
ตอนนี้เวลา 8:25 น.ครับผม คนเยอะมากครับคนเยอะมาก อาจจะมีเสียง แทรกเยอะครับผม
นะครับเพื่อเป็นการถวาย ความเคารพต่อหลวงปู่
บรรยากาศบริเวณภายใน โดมเต็นท์นะครับ โอ้
ขณะนี้นะครับ พื้นที่นะครับให้ อยู่ได้เดินสะดวกนะครับ ให้ความได้ จัดเตรียมได้สะดวกนะครับพุทธศาสนิกชนทั้งหลายนะครับท่านผู้สูงอายุผู้ว่าง่าย ขอความอนุเคราะห์ทุกท่านได้นั่งลงกับที่นะครับเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย ตามที่คณะเจ้าหน้าที่ผู้อำนวยการ ได้จัดเตรียมต้อนรับคณะพุทธศาสนิกชน เพื่อเกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อย ในงานประกอบพิธีนี้จะได้ปฏิบัติหน้าที่ ตามกำหนดการที่ได้จัดเตรียมไว้นะครับ ท่านพระครูประหลัด ธรรมสิทธิ์ ก็จะได้ถวายการอุปถัมภ์แด่องค์พระครู ตลอดท่านพระครูประหลัดพุทธศิลป์หลวงสม
ดูบรรยากาศโดยรอบครับผม
นี้เป็นอาจารย์
ตอนนี้คนเยอะมากครับ
พระอาจารย์ครับ
ครับเห็นไหมครับผม ดูญาติโยมรอรับอาหารพระราชทานตรงนี้นะครับ เป็นคาเฟ่อเมซอนนะฮะ ที่มาเป็น อาหารพระราชทานจะมีข้าวกล่องมีชากาแฟครับผม คนเยอะมากครับ นี่ครับ คนเยอะจริงครับ เยอะมากครับอยู่ข้างใน
ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดนี้
นี่เป็นพาหนะหลวงปู่นะครับเป็นรถกอล์ฟไฟฟ้า ที่หลวงปู่ นั่งไปไหนต่อไหนในวัดนี้นะครับ นั่งไปในบริเวณวัดทำศาสนกิจ คือใช้รถคันนี้นะครับ คนครับคนเยอะจัด นะครับ ดูครับผม
ที่จะอุปถัมภ์เผยแผ่พระพุทธศาสนามาโดยตลอด ตั้งแต่ เผยแผ่ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2500 ถึงพุทธกาล เป็นพิธีกรเป็นศาสนพิธีกรในการดำเนินพิธีการ
พื้นที่บริเวณโดยรอบนะครับบรรยากาศโดยรอบ ตอนนี้นะครับ
ในการฉลองสมณศักดิ์
ญาติโยม
ในวันนี้หากพร้อมเพรียงแล้วก็จะได้เรียนเชิญท่านอาจารย์
เยอะแยะมากมาย นะครับ จาก
สติสุขคน
ทั่วทุกสารทิศครับ
นะครับได้ปฏิบัติหน้าที่
มา
เป็นศาสนพิธีกรตลอดทั้งได้เป็นพิธีกรดำเนินพิธีการตามลำดับ
ร่วมพิธีในวันนี้นะครับ เยอะมาก
คณะศิษยานุศิษย์ทั้งหลาย อีกสักครู่หนึ่งเราท่านทั้งหลายจะได้ประกอบบูชา แด่บุรพาจารย์ของพระเดชพระคุณหลวงปู่เจ้าคุณพระราชวัชระธรรมโสพลหลวงปู่เจ้าคุณศิราสิริจันโท โดยมีพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระพรหมวชิรโสภณ ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 10 ธรรมยุต เจ้าอาวาสวัดบึงพระลานชัยพระอารามหลวงจังหวัดร้อยเอ็ด เมตตานุเคราะห์เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ ตลอดทั้งพระสงฆ์ผู้ทรงธรรมศักดิ์ทั้ง 10 รูปจะได้ประกอบพิธี สวดสาธยาย ธรรมนิยามสูตร
พระเดชพระคุณ ท่านเจ้าคุณพระพรหมวชิรโสภณ ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 10 ธรรมยุต เจ้าอาวาสวัดบึงพระลานชัยพระอารามหลวง ประธานในพิธีฝ่ายบรรพชิต พระเดชพระคุณหลวงปู่พระราชวชิรธรรมโสภณ หลวงปู่ศิลาสิริจันโท
นี้หน่วยปฐมพยาบาลนะครับ
พระพุทธท่านทุกรูปที่เคารพอย่างยิ่งครับ ขอสวัสดีท่านสาธุชนผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ที่หลั่งไหลเดินทางเข้ามายังวัดพระธาตุหมื่นหิน อำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์ในเช้าวันนี้ วันศุกร์ที่ 7 มิถุนายน พุทธศักราช 2567 เพื่อที่จะได้ ร่วมแสดงมุทิตาสักการะ แด่พระเดชพระคุณหลวงปู่พระราชวชิรธรรมโสภณศิลาสิริจันโท ได้รับเมตตา จากท่าน ผู้ช่วยเจ้าวาด วัดพระธาตุหมื่นหินพระครูปลัดวชิระโสภณญาณ ให้ปฏิบัติหน้าที่ ศาสนพิธีกรพร้อมด้วย น้องๆจากคณะชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ ที่มาประกอบพิธีคุณครูผู้มีความกตัญญูบนเวทีเป็นผู้นำ ได้น้อมนึกถึง คุณที่ยิ่งใหญ่ของบุพการมารดาบุพการีชน จะได้ประกอบพิธีเป็นคุณทักษิณานุประทาน เพื่ออุทิศให้ท่านเหล่านั้นก่อนเข้าสู่ช่วงพิธีอัญเชิญครอง วันนี้พร้อมแล้ว ในยานายชุติสโร และท่านพระครูปลัดพุทธสิทธิ์สิริปัญโยได้ถวายพระรองที่ระลึกแด่พระสงฆ์ หลังจากที่เมตตารับอาราธนามา ก็เป็นคุณทักษิณา ประธานในวันนี้ขอกราบนิมนต์ครับ พระสงฆ์ทั้ง10รูปนะครับที่ ได้รับอาราธนามาในพิธีบำเพ็ญกุศลทักษิณานุประทาน ประกอบด้วยพระครูโสพลวินัยวัฒน์รองเจ้าคณะจังหวัดกาฬสินธุ์ธรรมยุทธ์วัดบุรพาอำเภอ จังหวัดกาฬสินธุ์ รูปที่สองพระครูศรีธรรม พระสงฆ์ ทั้ง10รูป ทอด พระไตรบังสุกุลนะครับโดยพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระพรหมวชิรโสพล ขออาราธนาทอดจำนวน5ไตร แต่พระเดชพระคุณ หลวงปู่พระราชวัชรธรรมโสพลศิลาสิริจันโทเมตตาทอดอีก5ไตร พร้อมแล้วขอกราบอาราธนาพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระพรหมวชิรโสพล ประธานในพิธีฝ่ายบรรพชิต ได้เมตตาทอดผ้าไตรบังสุกุลจำนวน5ไตรกราบอาราธนาพระเดชพระคุณครับ พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระพรหมวชิรโสพล เป็น พระอุปัชฌายะ ใน พระเดชพระคุณหลวงปู่ พระราชวชิรธรรมโสภณ ขอบคุณได้รับ พระธาตุเทียนพระบรมหลวง ที่กล่าวพระพุทธศาสนา
โรงทานครับทางฝั่งนี้ แก้วลูก